อย่าคิดว่าภาพจะดำเนินคดีความคุณไม่ได้นะครับ ย้ำนะครับ ถ้าเราพิสูจน์ว่า ภาพถ่าย มันไม่ใช่เป็นภาพถ่ายจริง สร้อยคอที่อยู่บนคอแตงโมเนี่ย ภาพเหล่านี้ที่อยู่ในสำนวนเนี่ยที่เราคัดออกมา มันไม่ใช่เรื่องจริง บาดแผลที่ต้นขาขวาแตงโมหากเราพิสูจน์ว่าไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ มันจะเรียกว่า ฆาตกรรมอำพรางหรือไม่ หากเราพิสูจน์ได้ มันยังไม่จบนะครับทุกคน เดี๋ยวไปฟังประเด็นสร้อยที่คอ รูปถ่ายที่เขากล่าวอ้างว่าแตงโมกับกระติกนะครับ เดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญของเราพี่เอกราช จะมาอธิบาย ด้วยนิติวิทยาศาสตร์ Digital Forensic นะครับ อย่าพลาดนะครับและทุกคนจะเข้าใจทั้งหมดนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับอยู่ในกระบวนการที่เรากำลังดำเนินการ ชั้นต้นจบใช่ไหม ยังมีอุทธรณ์ฎีกา นะครับ มี2ภาคส่วนอย่างที่ผมบอกนะครับตรวจสอบเจ้าหน้าที่รัฐก็คือ DSI นะครับ ส่วนภาคประชาชน ลุงอัจฉริยะโดนฟ้องนะครับข้อหาหมิ่นประมาทแต่เป็นข้อหาหมิ่นประมาทที่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าลุงอัจฉริยะโดนตล21นายฟ้อง คำพิพากษาออกมาชัดเจนข้างบนครับ พนักงานสืบสวนสอบสวนปฏิบัติหน้าที่โดยลักษณะเอื้อประโยชน์ให้กับผู้กระทำความผิด นะครับ และในช่วงเดือนพฤศจิกายนทั้งเดือนครับ ก็ อีกชุดหนึ่ง36นายครับตล มีทั้งนายพล มีทั้งนายพันตำรวจเอกพันตำรวจโท ขึ้นศาล ตอบให้ได้อย่างเดียวครับ หากเราพิสูจน์ว่า บาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือหากเราพิสูจน์ว่ารูปภาพหรือว่าแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือ นั่นมันคืออะไรครับพี่ป้านาประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ฆาตกรรมอำพรางหรือไม่ เดี๋ยวไปรับชมที่พี่เอกราชได้อธิบายในรายการคนดังนั่งเคลียร์นะครับ ด้วยนิติวิทยาศาสตร์ Digital Forensic เพราะพี่เอกราชนามกิจเป็นพยาน ในคดีของอัจฉริยะด้วยนะครับตอนนี้ ทุกอย่างว่านที่พยานหลักฐาน บันเทิงครับไปรับชมครับช่องผมช่องหลักทีมงานพันเอกนายแพทย์ธวัชชัย กาญจนรินทร์พยานในคดีแตงโมในปัจจุบันเช่นเดียวกันครับ อดใจรอครับทุกอย่างมีขั้นมีตอนของมันไปรับชมครับ
นะครับ อ่ะเรื่องสร้อยบ้างนะครับ ผมขอแก้ข่าวก่อนนะครับวันนั้นผมไม่ได้หลอกด่าใครนะครับในการแถลงข่าวที่บอกว่าภาพโง่ๆเนี่ย
เออเรานี่แหละนะ
นะครับ คือผมแค่จะทำให้เห็นครับเพราะว่ามันผิดสังเกตตรงที่ว่ามันมีแสงลอดออกมาก็คือเป็นเขาเรียกว่า ERA error นะครับมันมีแสงออกมาตรงสร้อยนี้ และสร้อยมันก็มีความผิดปกติที่มันดูเหมือนกับลอยๆแล้วก็ขาดๆนะครับทีนี้พอเราเห็นแสงตรงนี้ปุ๊บก็เลยลองเอา มิสแกนเนี่ยนะครับไปใส่สร้อยให้หน่อยนะครับแต่ว่าทองน่าจะหนักกว่าฝั่งนี้นะครับมันทองมันใหญ่กว่านะครับพอเรามาตรวจสอบ ELA นะครับมันก็จะเห็นเป็นเพราะว่าอย่างนี้ครับที่ผมเคยอธิบายว่าถ้าเรามีแผ่นกระดาษหนึ่งแผ่นนะครับแล้วเอาอะไรไปวางแล้วเอาเตารีดรีดเนี่ยนะครับมันก็จะมีความนูนของไอตัวใหม่ใช่ไหม ELA จะคล้ายๆแบบนั้นนะครับมันก็เลยเห็นว่าไอเนี้ยมันเป็นคนละชิ้นกับตัวภาพต้นฉบับพอมาฝั่งนี้มันก็เห็นชัดเจนว่าสร้อยเนี่ยมันมี error ออกมาเพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้นะครับสร้อยนี้น่าจะมาที่หลังเลย แล้วพอไป
มาทีหลังความหมายคือ
ก็คือมาแปะทับที่หลังหลังจากที่ทำอะไรเสร็จหมดแล้วแล้วสร้อยก็
มันถึงเห็นแสงสะท้อนออกมาแบบนี้เหรอคะ
ใช่ ครับ
นางแบบไม่มีสร้อย
อ๋อ
ทีนี้ ก็เลยคุยกับคุณแม่เมื่อเช้านี้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าคุณแม่บอกว่าสร้อยที่ตำรวจเอามาคืนเนี่ยไม่ใช่เส้นนี้ นะครับมันจะเป็นเส้นๆอะไรของคุณแม่ที่คุณแม่อธิบายนะครับ ผมก็จบเรื่องของสร้อยประมาณนี้นะครับทีนี้ ถ้าเราสันนิษฐานว่าฉากหลังกับฉากหน้าเนี่ยมันเป็นคนละชิ้นกันทีนี้ส่วนไหนมันจะไม่เนียนที่สุดและมันจะทำให้เห็นว่าฉากหลังมันไม่ใช่สะพานพระราม 8มันก็คือบริเวณลำคอเราก็เลยปรับคุณภาพหรือว่าคุณภาพของรูปเนี่ยเอาให้มันต่ำสุดเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันมีการถมดำเข้าไปตรงไหนครับพี่เมย์
ค่ะ
ถ้าคุณภาพของภาพมันต่ำแล้วเราปรับค่า error สูงๆเนี่ยนะครับต่อให้จะเป็นภาพมากี่ทอดก็ตามมันก็จะเห็นอยู่เพราะฉะนั้นแบบเนี้ยลักษณะเนี้ยเราก็เลยเห็นว่ามีการถมดำตรงไหนบ้างและเป็นจุดที่มันจะทำให้เห็นฉากหลังของภาพหน้านี้
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเกิดว่าตรงนี้มันไม่มีการถมดำครับฉากหลังมันอาจจะไม่ใช่สะพานพระราม 8 ก็ได้
ถมดำก็คือเหมือนเป็นเทคนิคในการแต่งรูปอันนี้เข้าใจถูกไหมคะภาษาบ้านๆเลยอ่ะ
ไม่เชิงเทคนิคครับแต่ว่าทำให้ไม่เห็นรายละเอียดข้างหลังดีกว่า
คือพูดง่ายๆมันไม่ใช่รูปที่เกิดขึ้นจริงมันคือเป็นรูปที่มีการแต่งลงไป
เติมแต่งเข้าไปแต่คำถามผมก็คือว่าถ้าเกิดว่ารูปนี้เป็นรูปจริงที่ถ่ายจากกล้องจริงมันจะ
ค่ะ
error แบบนี้ได้ยังไงนะครับ
นี่คือคำถาม
เดี๋ยวสำหรับคนที่บอกว่าเพราะเขาแต่งสวยเดี๋ยวผมมีคำตอบให้นะครับเพราะเราเห็นในสำนวนทั้งหมดแล้วนะครับทีนี้พอมาทั้ง4ภาพเป็นในลักษณะเดียวกันนะครับบอกอีกทีนึงนะครับมัน4ภาพลักษณะเดียวกันแต่ภาพอื่นที่ก่อนหน้า4ภาพนี้หรือหลัง4ภาพนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อนะครับทีนี้ให้ละเอียดเข้าไปอีกเราก็มาลองไอ้ภาพที่3เนี่ยนะครับโอเคตรวจสอบเห็นแล้วว่ามันถมดำตรงไหนบ้างใช่ไหมครับ เลยเอาเข้า Photoshop อีกรอบหนึ่งดูซิผมลองสแตมป์ลงไปนะครับมันก็ตรวจสอบเจอเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นลักษณะในการที่ทับลงไปใหม่มันเลยเห็น ELA แบบนี้นะครับก็ลองเอาของมิสแกนนะครับแบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมาตรวจสอบไม่เจอลองสแตมป์ระหว่างคอไปเพราะว่าระหว่างคอตรงเนี้ยทำยังไงมันก็ไม่มืดนะครับลองสแตมป์ดำไปเวลาตรวจสอบก็เจอแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้คือเป็นลักษณะที่มีการถมเข้าไปใหม่
อืม ค่ะ
แบบไม่ใช่ต้นฉบับของภาพนะครับ เดี๋ยวสำหรับคนที่บอกว่าตกแต่งสวยงามอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวผมมีคำตอบให้ ฮิสโตแกรมนะครับ ถ้าเราเทียบกับภาพที่เราถ่ายปกติทั่วๆไปอะครับมันจะมีการเกลี่ยแสงแบบนี้นะครับด้านซ้ายสุดของกราฟเนี่ยก็คือด้านมืดสุดนะครับด้านขวาสุดก็คือเป็นสว่างไล่มานะครับมันก็จะบอกว่าภาพนี้เนี่ยมีส่วนสว่างเนี่ยเยอะแค่ไหนส่วนมืดเยอะแค่ไหนนะครับแต่ภาพนี้ทั้ง4ภาพเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงส่วนที่มันมืดที่สุดเนี่ยมันเดขึ้นไปแบบนี้เลยแล้วความสว่างของภาพหายไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น
แปลว่า
ลักษณะแบบนี้แปลว่ามีการ ถมกลบอะไรเข้าไปใหม่แล้วก็ export ออกมาจากโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งแล้วพอเรามาตรวจสอบปุ๊บเนี่ยมันเลยเห็นแบบนี้เพราะว่าทำให้ แสงโดยรวมของภาพมันหายไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นผิดปกติถ้าเกิดเป็นกราฟแบบนี้ นะครับทั้ง4ภาพเหมือนกันหมดอย่างที่บอกนะครับว่าภาพก่อนหน้านี้ไม่เป็นนะภาพหลังจากนี้ก็ไม่เป็นเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ ทีนี้ ทำไมผมถึงต้องเอาหมายเลข4หมายเลขนี้ออกมาในเมื่อผมปิดไปก็ได้นะครับไม่มีใครรู้หรอกว่าเป็นภาพจริงไม่จริงผมมาเมคเอาก็ได้ว่าเป็นภาพตัดต่อนะครับแต่พอเราไปตรวจสอบนะครับกลับกลายเป็นว่าไอตอนที่ถ่ายตอนกลางคืนเนี่ย4ภาพนี้คือ4ภาพที่เราตรวจสอบใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งถูกลบไปก็คือภาพ3782นะครับระหว่างนั้นเนี่ยหายไป4ภาพเหมือนกัน ซึ่งเป็นจำนวนเท่ากันกับภาพที่เราตรวจสอบ
ค่ะ
ทีนี้มันจะไม่ผิดปกติครับพี่เมย์ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปตรวจสอบว่าในโฟลเดอร์ที่เขาเก็บภาพที่ถูก delete ไปเนี่ยนะครับเราก็พบว่ามันก็เห็นภาพนี้อยู่ไอ้ที่มันถูกลบไปนะครับเพราะมีหลักฐานในการลบแต่4ภาพนี้ไม่ได้อยู่ในนี้
แปลว่า
มันหายไปเลยไงครับและเราไม่รู้ว่า4ภาพนี้คืออะไร
มันลบอย่างเกลี้ยงเกลาไม่เหลือเลย
นะครับ ลบอย่างเกลี้ยงเกลาคำถามก็คือว่า Metadata เนี่ยไอ้ที่บอกว่ามี latitude longitude มีเลนส์มีเวลาอะไรถูกต้อง เป็นของ4ภาพบนที่เราตรวจสอบหรือ4ภาพนี้กันแน่
อื
นะครับอันนี้แต่ว่า
ม เอ๊ะถ้าเกิดจะลบได้เกลี้ยงเกลาขนาดนี้ลบจากมือถือเองทำได้ไหมคะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ต้องมีเครื่องลบเหรอคะ
ไม่ได้ครับ ผมบอกวิธีการให้ครับว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยคนที่ทำด้าน Digital Forensic อยู่แล้วหรือว่าเขียนโปรแกรมพวกโปรแกรมตัดต่อโปรแกรมตกแต่งรูปความสวยงามหรือเช่นพวก Instagram หรือ Facebook อย่างเงี้ยเวลาเรามีการอัปโหลดรูปเข้าไปในแพลตฟอร์มใดก็ตามนะครับเขาจะลบ Metadata แล้วเขาจะเขียนใหม่ซึ่งเป็นเรื่องปกติของการทำซอฟต์แวร์อยู่แล้วซึ่งอันนี้เป็นทางของผมอยู่แล้วนะครับวิธีการแบบนี้ถ้าไม่รวมวิธีการตัดต่อนะครับซึ่งเราพิสูจน์ไทม์ไลน์มาแล้วมีเวลาถึง14ชั่วโมง
ค่ะ
กว่าจะเกิดกิจกรรมแรกของภาพชุดนี้ก็คือมีการลบไปจากเครื่องเพราะฉะนั้นมีเวลาถึง14ชั่วโมงนะครับแล้วแต่เลยครับว่าใครจะเก่งแค่ไหนใช้เวลาน้อยมากแค่ไหนนะครับและใช้เวลาแค่ไม่ถึง1นาทีในการทำกระบวนการแบบนี้นะครับแต่ผมบอกไม่ได้จริงๆเพราะว่าเดี๋ยวคนเอาไปใช้ในทางที่ผิด
โอเค
นะครับแต่ผมให้ดูงี้ครับ
ทำให้ดูใช่ไหม
ผมทำให้ดูครับ
มีคนถามนะคุณเอกราชพูดว่าไม่ทำให้เพราะจริงๆแล้วมันทำไม่ได้หรือเปล่า
โอเคครับ
จะต้องไป
ซูมโทรศัพท์ผมได้ไหม
อาซูมได้ไหมคะ
หรือว่าต้องไปเดินที่กล้อง
น้อง
ได้เห็นโอเคครับอาจจะเห็นคนหล่อๆอยู่ฝั่งนี้คนหนึ่งนะครับ
เนี่ยค่ะเห็นแล้วเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
คืออัลบั้มนี้ของผมทั้งอัลบั้มเนี่ยอันนี้เป็นเครื่องลูกนะครับ ไม่ PDPA หรอกผมเป็นพ่อผมอนุญาตแล้ว ทีนี้
ใช่ความเป็นพ่อเหรอคะ
ใช้คำเป็นพ่อครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า เอางี้ผมสรุปเลยครับว่ากระบวนการในการที่จะทำให้ภาพใดก็ตามเนี่ยที่อยู่ข้างนอกเนี่ย มาแทรกอยู่ในเครื่องเราโดยที่ทุกอย่างเป็นของเครื่องเราหมดเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็น latitude longitude หรือตำแหน่งนะครับแล้วก็เวลาถูกต้องเลนส์กล้องเป็นของเครื่องลูกผมเนี่ยอันเนี้ยเป็นภาพอาจารย์ปานเทพที่ถ่ายที่บ้านพระอาทิตย์
ค่ะ
นะครับนี่ที่ถ่ายที่บ้านพระอาทิตย์นะครับแต่ผมสามารถ เอา metadata ของภาพลูกผมเนี่ยทุกอย่างเลย ให้อาจารย์ปานเทพเนี่ยไปถ่ายอยู่ที่เอเชียทีค
อืม
เห็นไหมครับ ให้อาจารย์ปานเทพไปอยู่ที่เอเชียทีกับลูกผมนะครับแล้วก็เลนส์กล้องโมเดลว่าถ่ายด้วย iPhone 13 คือเครื่องนี้ทั้งที่ของอาจารย์ปานเทพไม่ใช่ iPhone 13 ใช่ครับแล้วก็ตำแหน่งเลนส์กล้อง
ไม่ใช่รุ่นนี้
wide camera อะไรพวกนี้
รูปจริงอ่ะ
แล้วก็ชื่อรูปด้วย นะครับ <coughs> นี่คืออยู่ใน iPhone แล้วนะครับและมาอยู่ในตำแหน่งขอโทษทีครับและมาอยู่ในตำแหน่งเวลาเดิมที่ผมมีการลบรูปนี้ออกไป
ค่ะ
และเอารูปอาจารย์ปานเทพเข้ามา
คือจะพูดว่าทำได้อ่ะ
โอ้ยหลอกเมียได้ดิ
ทำได้
ง่าย
ว่าอยู่บ้านหลอกเมียว่าอยู่บ้านได้เดี๋ยว
อะไรนะ
ๆก็ถ้ามี
GPS ได้
นั่นสิถ้าเป็น
ก็ผมถึงบอกไงว่าผมทำวิธีการนี้ให้ดูไม่ได้
คุณเอกราชก็เลยบอกว่าก็ถึงบอกไงว่าผมทำอยู่บ่อยๆ
ไม่เคยทำไม่เคยทำกับภรรยาครับเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ครับมันมีประเด็นที่เดี๋ยวทาง DSI จะต้องสอบต่อนะครับเพราะว่าหายไป4ภาพกลับมา4ภาพนะครับ
อันนี้
Metadata เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้น Metadata กับตัวนี้เขาเรียกว่า file structure สองเรื่องสุดท้ายนะพี่เมย์ที่เราจะพิสูจน์ว่าภาพนี้เนี่ยเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงนะครับทีนี้2เรื่องนี้เรื่อง header คืออย่างนี้ครับ รูปเนี่ยมันมีหลายนามสกุลใช่ไหมครับซึ่งนามสกุลที่อยู่ใน iPhone เนี่ยคือ HEIC
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมี JPEG อันนี้ที่เราเห็นกันอยู่แล้วดาวน์โหลดมาจากนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็จะเป็น JPEG ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้ทางด้าน Digital Forensics ว่าไฟล์นั้นเนี่ยต้นฉบับเป็น JPEG หรือเป็น HEIC นะครับถ้าสมมุตินะครับภาพถูกตัดต่อแล้วออกมาจากโปรแกรม Photoshop เนี่ยจะเป็น JPEG นะครับแล้วเราไปแก้นามสกุลดื้อๆเลยเป็น HEIC เราสามารถตรวจสอบกลับไปได้ว่าเป็น JPEG แต่ผมไม่บอกว่าเป็น JPEG หรือเป็นอะไรนะแต่ถ้ามีวิธีการ convert นะครับซึ่งผมไฮไลท์เอาไว้ไม่ให้คนเห็นว่าใช้โปรแกรมอะไรนะครับใช้โปรแกรมเนี้ย convert จาก JPEG เป็น HEIC file เนี่ย ไม่สามารถตรวจสอบกลับไปได้เลยว่าต้นตอเป็นอะไรเป็นของ iOS 100% Metadata สามารถ Copy จากภาพหนึ่งมาภาพหนึ่งได้ 100% และไม่สามารถตรวจสอบกลับไปได้ผมเคยทำให้พี่เมย์เห็นในรายการครั้งก่อนนี้นะครับที่มีประเด็นเรื่องของคลิปเพราะฉะนั้นเรื่องของ เลขฐาน 16 ที่ฝังอยู่ในภาพกับ Metadata นะครับผมซึ่งเป็นพยานให้กับพี่อัจฉริยะในคดีเกี่ยวกับเรื่องภาพด้วย ผมไม่สามารถยืนยัน2เรื่องนี้ได้ว่าตรวจสอบและเป็นภาพจริงหรือภาพปลอมเพราะฉะนั้นหลักฐาน2อันนี้นะครับไม่สามารถนำมาใช้เป็นหลักฐานได้เป็นหลักฐานที่เชื่อถือไม่ได้เพราะฉะนั้นก็เข้าไปเรื่องเดิมว่าตอนนี้เราตรวจสอบแค่5เรื่องว่าเป็นภาพถ่ายที่มันผิดปกติหรือตัดต่อหรือไม่เอาแค่นี้เลย5ภาพเพราะฉะนั้นวันนี้ผมสรุปให้เลยครับว่า ภาพชุดนี้นะครับขอบร่างกายบางส่วนเบลอและกลืนกับฉากหลังอย่างผิดธรรมชาตินะครับพบร่องรอยการเกลี่ยหรือตัดแปะเช่นบริเวณคอแขนมือและเสื้อ pattern หรือรูปแบบของสัญญาณรบกวนที่ไม่ต่อเนื่องกันระหว่างตัวบุคคลกับพื้นหลังนะครับ ELA ค่าอ่าน <coughs> แสดงค่าการบีบอัดไม่สม่ำเสมอกันนะครับมีบริเวณที่ถูกถมดำกลบรายละเอียดไปนะครับ histogram ของภาพผิดปกติมีการสูญหายของข้อมูลแสงและเงาในลักษณะของการกลบพื้นหลังนะครับสรุปคือภาพนี้มีความเป็นไปได้นะครับผ่านการตัดต่อและซ้อนฉากหลังหรือ composite image นะครับไม่ใช่ภาพถ่ายจริงที่เกิดจากสภาพและแสงสถานที่เดียวกัน นะครับ
มีคุณผู้ชมถามว่าแล้วพิธีกรไม่ถามว่ารูปเขาเอามาจากไหนเขาก็บอกเขาเอามาจากที่ดูดในสำนวน
โอเค ผมพูดไปหลายรอบแล้วครับ
พูดไปหลายรอบตอนต้นแล้ว
ครับ รูปนี้ทั้ง4รูปนะครับ ในสิ่งที่เราไปคัดลอกมาเนี่ยมันจะมีโปรแกรมหนึ่งนะครับที่เรียกว่า XRY ซึ่ง XRY เนี่ยมันเป็นโปรแกรมที่เอาไว้ดูดข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในเครื่อง
ดูดข้อมูลโทรศัพท์
ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่ถูกลบ หรือข้อมูลที่อยู่ในปัจจุบันเห็นได้หมดนะครับใครคุยอะไรกับใครนะครับแต่ผมพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
พูดของแตงโมแล้วกันขออนุญาตครับ
เอออัน
นี่ไงเดี๋ยวต่อได้
นั้น
อันนี้
แป๊บ เดี๋ยว
อย่างอันนี้มันไปเข้า XRY คนอื่นแล้วเดี๋ยวเราหาว่าเราไปแอบดู XRY หาดูเซนไบของคนอื่น
อ่ะเอา
คือข้อมูลอันนี้ตำรวจเขาเป็นคนดูด
นะ
แล้วเราก็ไปเอามาจากสำนวน
อยู่ในสำนวนอยู่ในสำนวน
อ่า
แต่เราไปแอบดูเขาไง
ก็ไปขอไม่ใช่สักว่าแอบดูไปขอ
ผิดนะ
เราไปขอแล้วก็ดูได้
มา
โอเคครับ
อ่ะเอาเรื่องได้แป๊บๆอยากให้คุณเอกสรุปนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะต้องไปเข้าคุณหมอนะคะ
โอเค ครับ
ไม่เป็นไร
โอ้
โอเค
สรุปเลยก็คือว่าตอนนี้เนี่ย
แป๊บนิดเดียวฮะ
จากไทม์ไลน์ทั้งเส้นนะครับพี่เมย์ก็คือมันมีอยู่2เรื่องที่ระบุว่าแตงโมอยู่บนเรือและแตงโมยังมีชีวิตอยู่เพราะว่ามันจะมีการตอบอินสตาแกรมของแอนนานะครับคำว่าได้ได้แป๊บๆนะครับตอน
ค่ะ อืม ค่ะ
4 ทุ่ม 21 นาทีใช่ไหมครับพี่หมอประมาณนี้นะ
ก่อนเวลาที่ตำรวจบอกว่าตก
ก่อนเวลาถูกต้องครับเพราะฉะนั้นแตงโมยังอยู่มาตลอดแล้วก็มีหลักฐานว่ามีการตอบแอนนานะครับ
ค่ะ
พอเราไปตรวจสอบ ในโปรแกรมแล้วนะครับซึ่งอยู่ในสำนวนนะครับอย่าเพิ่งถามว่าเอามาจากไหนผมพูดไปหลายรอบแล้วนะครับปรากฏว่านะครับ
ค่ะ
ทุกคนดูตามแล้วกันนะครับ
เขาขึ้นทัน
ผมขอเบลอตรงฝั่งขวาไว้แล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นของคนบนเรืออีกคนหนึ่งนะครับทีนี้ประเด็นก็คือว่านะครับมันมีการตอบคำว่าได้ได้แป๊บๆเนี่ยนะครับจาก Account ที่ชื่อว่า melonp.official นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นการตอบจากเครื่องครับพี่เมย์ตอบจากเครื่องของแตงโมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
direction ตรงนี้นะครับจะเป็นคำว่า outgoing
ค่ะ
นะครับซึ่งสามารถพิสูจน์ได้จาก บทสนทนาอีกคนแล้วกันผมเบลอไปแต่ส่งให้กับทาง DSI แล้วนะครับแต่ของแตงโมเนี่ยข้อความเนี่ยนะครับเป็น incoming incoming ก็คือ
เข้ามา
พิมพ์มาจากที่อื่น
ส่งเข้ามาเครื่องเรา
แต่เข้ามาถูกต้องครับ และไอ้ status ของ direction ตรงนี้ครับจะมีอยู่3แบบก็คือ outgoing คือพิมพ์จากเครื่องนี้แล้วออกไปนะครับซึ่งสามารถพิสูจน์ได้เลยนะครับ2ก็คือ incoming คือเราเปิดอ่านแล้วมันมาจากที่อื่น
คือมันอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะถ้าเจ้าของเนี่ยมันต้องอยู่ฝั่งขวาถูกไหมคะอันนี้มันอยู่ฝั่งซ้ายแสดงว่าที่คุณเอกพูดเนี่ยคือกำลังจะหมายความว่ามีคนอื่น
ใช่ ถูกต้องครับถูกต้อง ใช่ครับ แตงโมไม่ได้ตอบ
ที่มี account IG เดียวกับแตงโมอยู่ด้วยและเป็นคนตอบ
ถูกต้อง
เข้าไอจีแตงโมได้
เพราะเครื่องจริงไม่ใช่คนตอบ
ต้อง
พูดง่ายๆเข้า IG แตงโมได้
เครื่องนี้ไม่ได้ตอบถ้าแตงโมมีเครื่องเดียวแตงโมไม่ได้เป็นคนพิมพ์ถูกไหมครับ
ขอเสริมอีกอันหนึ่งนะฮะ
ครับ
นอกจากดูตรงนี้แล้วมันจะไปดู Apple Network Usage ได้
ใช่ครับ
ว่าในตอนนั้นอะ
ตรวจสอบได้หมดเลย
Traffic in Traffic out มันมีเลขเลยครับมันมีรหัสเลยครับเวลานี้มันอยู่อีกนั่นหนึ่งครับ
ซึ่งเราก็มีในตรงนี้ด้วยเช่น
มี
คือถ้าคุณอ้างตำรวจแล้วก็อยากจะเชิญตำรวจมานะ
เดียวกัน
ครับครับ
ครับ
ค่ะมาตอบคำถามตรงนี้ด้วยเหมือนกันเราก็อยากรู้เหมือนกันใช่ไหมคะเราก็ตั้งคำถามเราก็เปิดให้ทุกฝ่ายตอบได้
มาคุยกันนะครับ ได้ครับ ขอเชิญคุณเอกต่อ
ทีนี้มีคำถามต่อมาว่าแล้วใครตอบถูกไหมครับซึ่งเรารู้ไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเรามีหลักฐานที่เห็นว่ามีแค่คนเดียวที่ไม่มีอินสตาแกรมอยู่ในการดูดออกมาจากตำรวจ
ค่ะ
นะครับ จากภาพนี้นะครับอันนี้ผมขอปิดชื่อไปแล้วกันนะครับอันนี้ของแตงโมแน่ๆเวลาโปรแกรมนี้มันดูดออกมาเนี่ยนะครับมันก็จะเห็นว่า
แตงโมมีแอป Instagram
ใช่มีข้อความใน Instagram เนี่ย
อันนี้เรื่องจริงแตงโม
เรื่องจริงครับ
ใช่ใช่เรื่องจริงทั้งหมด
ใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมจะพูดให้เรื่อง
1,388 ข้อความนะครับอันนี้ชัดเจนอีกฝั่งหนึ่งเป็นของคนบนเรืออีกคนหนึ่งนะครับ1,421 ข้อความนะครับจาก Instagram นะแต่คนคนนี้ อินสตาแกรมหายไปเลยลบออกไปเลย
คำถามคือเป็นไปได้ไหมถูกใช่ไหมคะ
ครับเป็นไปได้ไหมว่า
เขาไม่มี
เขาไม่มี Instagram
อ่า
เป็นไปไม่ได้ครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้
ผมมีคำตอบให้ที่ผมเบลออยู่ตรงนี้นะครับที่เบลอเพราะว่ามันจะไปเชื่อมต่อกับพิธีกรคนหนึ่งนะครับมีหลักฐานว่าคนนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
capture หน้าจอนะครับว่า
อยู่บนเรือ
หน้าจอ Instagram อะไว้ง่ายส่งให้พิธีกรคนหนึ่งเพื่อที่จะยืนยันว่าเนี่ยไม่ได้มี account ของแตงโมนะ
แต่พอไปดูดในเครื่องไม่มีแอป Instagram เอาพูดง่ายๆ
ใช่
หายไปเลย
แล้ว Instagram นี้ไปตอบคนอื่นได้อย่างไร
อืม
แสดงว่ามี Instagram แต่มันหายไปไหนจากตอนดูด
มีแน่นอน
มีแน่นอน
มีหลักฐานว่าเครื่องนี้มี Instagram แต่ตอนที่เราคัดมาเนี่ยไม่มี Instagram หายไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนนี้มี Instagram เหมือนกับอีก2คนเนี่ยเราจะรู้ทันทีเลย
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นข้อพิรุธที่ต้องสืบต่อ
อืม
ทำไมต้อง uninstall
อืม
ทำไมต้อง uninstall โปรแกรมในเครื่อง
ครับ ครับ
อ่า
สำหรับของผมก็เรื่องของภาพกับ Instagram ผมสรุปได้อย่างนี้นะพี่เมย์ว่าภาพเนี่ยทั้ง4ภาพเนี่ยเราตรวจสอบทุกมุมแล้วจริงๆนะครับแล้วก็ตรวจสอบเทียบกันกับในเครื่องตัวเองด้วยนะครับสรุปได้ว่าภาพนี้มีลักษณะของการ
ค่ะ
ซ้อนกัน
ค่ะ
จากหลังกับจากหน้าที่เป็นตัวบุคคลเนี่ยเป็นคนละที่มากันนะครับจากการตรวจสอบด้านภาพดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้นหลักฐานแบบนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วพี่เมย์ผมเอาอะไรไปใส่เติมก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเอาไปตรวจสอบซ้ำมันก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ
โอเค
ส่วน Instagram ก็ confirm เลยว่าแตงโมไม่ได้ตอบไม่ได้มาจากเครื่องแตงโมครับ
ค่ะคุณหมอค่ะ